สวัสดีครับมิตรรักนักตกปลามิตรสหายสายชิวทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวครับวันนี้ก็แหมบรรยากาศแปลกๆครับวันนี้พาเข้าบ่อเหมาอีกแล้ว <laughs> ยังไม่เข็ดไม่หลาบนะครับก็วันนี้มาบ่อโกศลนะครับค่าคันสองร้อยบาทปลาออกได้หมดนะครับก็เป็นบ่อเหมาในโซนอยุธยาอีกหนึ่งบ่อนะครับบ่อค่อนข้างจะสวยเลยวันนี้ก็สามสิบท่านนะครับที่มาร่วมชะตากรรมเดียวกับผม <laughs> ก็ตอนนี้มาช่วงเช้าๆเลยครับตอนนี้ก็หกโมงครึ่งเดี๋ยวเจ็ดจะเริ่มตกกันตอนเจ็ดโมงนะครับตอนนี้ก็ดูสภาพบรรยากาศรอบๆบ่อไปก่อนแล้วกันครับ อืม ส่วนมากปลาในบ่อนี้ก็น่าจะเป็นปลานิลนะครับปลานิลปลายี่สก น่าจะเยอะอยู่ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะ ตั้งป้อมกันแถวๆนี้นะครับนี่นาตินก็มาถึงก่อนแล้วสวัสดีครับนาตินนี่ ก็นาตินนะครับชวนเรามาหมายนี้ ก็เป็นสภาพ โดยรอบของบ่อนะครับก็เริ่มมีนักตกปลาเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องน่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันตกนะครับตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้ว ก็โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็จะเล่นเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับน้ำค่อนข้างลึกเลยก็ส่วนนาตินนะครับนาตินก็จะใช้เป็นคันระยะ สามจุดหก วันนี้ผมก็จะตกเป็นไม้ตายนะครับเมนแปดชิ่งแปดตัวเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับก็ก่อนจะไปตกปลานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางร้าน Slayer Fishing นะครับที่มอบอุปกรณ์ตกปลาสวยๆนะครับแบบนี้ มาให้เราได้ใช้นะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าวันนี้จะแห้วหรือเปล่า <laughs> ว่านาตินจะพามาแห้วหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับรอเวลาก่อน
ที่สี่ฝ่า อ๋อ
เออมาแล้วมาแล้ว อืม
นี่เขาคนเปิดเข้ามาช้าหน่อย
นี่ครับ ไฟสวยอยู่
อือฮึ แต่ก็พอมีพอมี
แต้มประมาณ
อ่า
โดน โอ้ต้องเปลี่ยนเป็นบาลานซ์นะ ได้ไหม แต้มสวยๆ โอ้ไซส์ดีๆเลยตัวนี้ มาแล้วแต้มที่สอง โอ้ปลาหมอก็มา
หมอ หมอก็มี
<laughs> เอา ปลาหมอก็มีเอาเอา โอ้ เก็บไว้ก่อนปลาหมอ โอ้โห เอ้ยทับทิมโอ้โห
อืมครับ เฮ้ยเลยสีส้มเขาแล้ว
ทับทิมก็มี
ได้ได้สีใหม่
เอาแล้วเอาแล้ว
ที่ตกมีปลานิล แต่ช่วงนี้แก๊งแม่น้ำก็มาตกนั่นกันหมดแล้ว
<laughs> แม่น้ำตกไม่ได้แล้ว
น้ำตกไม่ได้
ไม่ยอมกินนะ โถ่เอ้ยไม่ได้จับคันไว้ โอ้
ตกเม็ดขึ้นนะจมเลย ไม่คุ้มนะ เออ ปรึกษาก่อน ไม่เอานะเอาปลาไว้ตรงนี้ ต้องอย่างน้อยตัว
โดนโดนโดนติน โทษโทษโทษ ปล่อยแล้ว มานี่มานี่มานี่ มานี่ โอ้โห ยี่สกอีกแล้ว เฮ้ยกินลอยจริงๆด้วย โอ้ท้องป่องเลย นี่ครับ หนึ่งแต้มยี่สก กว่าจะได้ กว่าจะมาได้ ถอนนี่นาติน ไปแก้ว โดดโดดโดด
นี่ก็ช่อนเหมือนกันลงเกล็ดแดง
อ๋อ โดดดองดองเลย โอ้
ช่อนเกล็ดแดง
ไม่ได้ปลานิลยี่สกก็ยังดี เอาละ
อะไรก็เอา
<laughs> ไอ้ ก็จะได้แต่แต่ละตัว อ๋อ ยกเลย งัดงัดอีกแล้ว เอ้ยนตินโดนสองตัวติดแล้ว โดดผ่านหน้าเราไปเลยตัวนี้ โอ้โหยี่สกอีกแล้ว ก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำธุระต่อนะครับ วันนี้ก็คงต้อง จบแค่นี้นะครับ สำ <laughs> หรับคลิปบ่อเหมาของเรา ก็ต้องมาตกบาลานซ์นะครับ ปกติไม่ค่อยถนัดเลย ไม่เคยได้ใช้เลย บาลานซ์ แต่ว่ามาวันนี้ก็ต้องได้ตกครับ <laughs> เพราะว่าไม้ตายมันไม่กินนะครับ ก็กินอยู่ช่วงเช้าแป๊บเดียวครับ มีปลานิลเข้ามากินแล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบเลย ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นบาลานซ์นะครับ ตกหาปลายี่สก ก็วันนี้พอมีผลงานอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกัน เอ้ย วันนี้ก็พอได้อยู่ <laughs> วันนี้ก็เป็นปลายี่สกเยอะเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลายี่สกนะครับ นี่ สำหรับบ่อเหมาของเรา ก็มีปลานิลอยู่สักสามสี่ตัวครับ ของนาตินก็ได้พอๆกันนี่แหละครับ ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่านาตินเขาได้ปลาทับทิมมาด้วย <laughs> ก็ยังไงก็คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ